ตอนนี้เราเดินอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ใจกลางประมาณนั้น ข้างหน้านู้นเป็นถนนนะครับ เรากำลังเดินย้อนกลับไปหาถนน สมมติว่ามาจากทางวัดปากซอยเนี่ยของถนนเนี่ย เข้ามาก็จะเจอแปลงทางซ้ายมือเป็นแปลงแรกนะครับ เรียกว่าเป็นคอลัมน์แล้วกัน คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์3เนี่ยทางซ้ายนี่คือคอลัมน์1คอลัมน์1จะมี2แปลง โดยมีคันนาของต้นไม้ใหญ่เมื่อกี้นี้คั่นอยู่ นะครับเนี่ยแปลงนี้คือพื้นที่แปลงที่2ก็จะกว้างไปสุดนู่นเลยนะครับ นี่คือถ้าย้อนไป ก็คือไปจนสุดตรงแนวเขตของที่มี เสาแล้วก็มีหมวกเสียบอยู่นะแล้วก็เป็นบ้านคนตรงนั้นนะพวกนาตรงนั้นก็คือนาของบ้านทางโน้นเขานะครับ ตรงที่เป็น กำลังปั่นดินอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นนาเรานะครับ นี่ครับทางขวานี่ก็คือคอลัมน์ที่2คอลัมน์ที่2
ก็จะนี่นิ้วชี้ก็ได้นะนั่น1แปลง อันนี้2แปลง นะ แล้วก็ ไปอีกอันน้อยอีก ตรงที่หมวกนั้น ก็จะเป็น3แปลง คอลัมน์2มี3แปลงนะ ตรงติดกับต้นกล้วยนะเห็นไหมแปลงน้อยช่วงที่ติดกับต้นกล้วยนะ เห็นไหมซูมต้นกล้วยให้ดูนี่คือแปลงตรงนั้นมีคันนาขั้นไว้ง่าย นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามเดินไปปักหมุดให้มันทั่ว ตอนนี้เราเดินมาถึงคอลัมน์ที่3นะครับ คอลัมน์ที่3เนี่ย ก็จะมี2แปลงนะ แปลงนี้แปลงหนึ่ง กับที่มีคันนาขั้นนั่นอีกแปลงหนึ่ง แต่คอลัมน์3เนี่ย มันจะเว้าไปทางซ้ายไอ้ แปลงสุดท้ายของคอลัมน์3เนี่ยมันจะเว้าไปทางซ้ายนู่นด้วยนะ เห็นไหมมีต้น ก้ามปูใหญ่อยู่ตรงนู้นน่ะ กั้นเราอยู่กั้นกล้องเราอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพยายามเดินไป ตรงนี้ที่เป็นผักตบนี่ก็คือคลองชลประทานนะครับเลียบถนนไป นะครับ เห็นไหมครับ นะครับเนี่ยน้ำเห็นไหม มองเห็นน้ำไหมเพื่อน นั่นคือน้ำ ปลูกข้าวสมัยนี้ก็จ้างหมดทุกอย่าง นะครับ นี่ลงมาดูกันครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง หว่านข้าวอยู่นะครับ ที่เห็นพ่นใช้เครื่องนั่นก็คือ เครื่องพ่นข้าวนะครับพ่นเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ นี่คือการหว่านข้าวนะครับ นาหว่านนะครับ เนี่ยถุงกระสอบกระสอบที่วางอยู่คันนานี่ก็คือข้าวนะครับ พันกอขออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ทั่วบริเวณนะครับ นี่ครับกำลังหว่านข้าว กำลังหว่านข้าวนะครับ ข้าวพันธุ์กข61ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ วันนี้วันที่ 21 เดือนตุลานะครับ 2566